สวัสดีครับ ข้าพเจ้านาย taweesit วงศ์ฤทธิเดชากิจ วันนี้มาพบกันอีกแล้ว เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเปรียบเทียบเนื้อพระสมเด็จที่มีรักคลุมผิว กับพระที่เปิดให้เห็นผิว อายุพระอยู่ในช่วง 155 ปีถึง 165 ปี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ท่านจะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่ดุลพินิจของท่าน นะเป็นลักษณะของพระที่มีการเคลือบลักแบบไม่หนามาก จากการทดสอบว่าเป็นลักจริงหรือไม่ ทำขึ้นว่ามีการทำขึ้นมาจากสีหรือเปล่า ใช้กรรมวิธีทดสอบด้วยทินเนอร์ อะซิโทน แอลกอฮอล์ และโซเวนต์อีกหลายๆชนิดที่คิดว่าสามารถจะละลายสีสมัยใหม่ได้ ถ้าเป็นลักแท้ที่มาจากยางไม้จะไม่ละลายออกโดยง่าย การละลายผิว หรือการลอกผิวจะต้องใช้ความละเอียดและฝีมือพอสมควรในการทำงาน ซึ่งในที่นี้เราต้องการลอกออกไปแค่ไม่เกิน 90% แต่ไม่ต้องการให้ออกไปมากกว่านี้ ให้คงเหลือผิวเอาไว้อยู่บ้าง ตามตัวอย่างที่ได้แสดงให้เห็น การใช้ลักหรือยางไม้นำมาเคลือบผิวนะครับ ก็เพื่อการปกป้องรักษาเนื้อพระ ให้ถูกทำลายได้ยากขึ้น จากการใช้ลักตามค่าสถิติที่ได้บันทึกไว้ มีการนำมาใช้เคลือบผิวมาแล้วมากกว่าพันปี เมื่อเปิดผิวแล้วเราจะมองเห็นสิ่งที่ลักปกปิดปิดบัง ให้เห็นได้ว่า พระองค์เนี้ย ที่ ตามตัวอย่างเป็นพระที่ได้ผ่านการตรวจหาอายุแล้ว และจากกายภาพของพระได้แสดงให้เห็นถึงว่าได้สร้างขึ้นมาในยุคภายหลัง ที่สมเด็จโตกลับจากกำแพงเพชร ที่ไปเยี่ยมญาติของท่านที่นั่น ในปีพ.ศ. 2392 ตามประวัติบันทึกของราชหัตถเลขาของรัชกาลที่ 5 ได้กล่าวไว้ว่าที่ท่านไปครั้งนั้นได้ค้นพบพระกุกำแพงเพชร พระซุ้มกอหรือพระในตระกูลกำแพงเพชรต่างๆ ค้นพบลานเงินที่มีอาจารย์ลึกอักษรขอม ค้นพบตำนานการสร้างพระพิมพ์และลักษณะการ บูชาสักการะต่างๆด้วย ประการซึ่งสิ่งเหล่านี้ เป็นเวลาผ่านมาถึงปัจจุบันประมาณ 171 ปี ขณะนั้นสมเด็จโตท่านอายุได้ 61 ปี 41 พรรษา แต่ถือว่าพระสมเด็จที่เราเห็นในรูปลักษณ์ปัจจุบัน น่าจะสร้างขึ้นมาหลังจากนี้เป็นต้นไป มีมวลสารแตกต่างกับพระยุคแรก ซึ่งในพระยุคแรก มีการใช้ว่านใช้สิ่งต่างๆเข้ามาประกอบ แต่พอมาถึงพระยุคหลังได้มีการนำอิฐแดงเข้ามาผสม แต่มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อแตกต่างออกไปอย่างพอสมควร มีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้น เนื้อพระมีการยึดเกาะประสาน ในช่วงแรกๆอาจจะยังไม่มีน้ำมันตังอิ้วเข้ามาแต่พระองค์นี้ ถือว่ามีน้ำมันตังอิ้วเข้ามาแล้วทำให้พระยึดเกาะกัน แน่นหนาเพิ่มขึ้นเป็นพระลักษณะแก่ปูน มีความบางพอสมควร ในการเคลือบผิวของรักที่ปกคลุมทำให้เกิดการรัดลงไปที่ผิว และทำให้เรามองไม่เห็นทั้งข้างบนเลยในการมองส่องครั้งแรกก็เหมือนกับว่าเหมือนกับส่องมองพลาสติกหรือเปล่า ก็เลยเกิดความสงสัยว่าควรจะลอกหรือไม่ควรลอก จากการสอบถามกับสมาชิกในชมรมที่ ข้าพเจ้าทำอยู่ซึ่งคือชมรม พระแท้แท้ที่อายุแล้วก็ถามจากเพื่อนๆกันให้ลงความเห็นกันว่า สมควรจะลอกผิวไหม ก็มีกระแสทั้งสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็อยากอนุรักษ์ไว้เพราะว่ามีความเชื่อเรื่องการตรวจอายุ เชื่อมั่นได้ว่า พระองค์นี้อายุทันยุคสมเด็จโตสร้างจริง แต่อีกส่วนหนึ่งก็อยากจะเห็นเนื้อข้างใน ว่าจะแตกต่างกับที่เคยคุยเอาไว้ไหมว่าพระเนี่ยเนื้อ แทบจะเหมือนกันทุกองค์ เมื่อลอกผิวออกไปแล้ว เราก็ได้เห็นจากรูปภาพที่นำมาให้ดู กับวิธีถ่ายภาพนะครับข้าพเจ้า ใช้การถ่ายภาพด้วยกล้อง ที่มีรายละเอียดความละเอียดสูง มากกว่า 18 ล้านพิกเซล เมื่อได้ภาพมาแล้วก็นำมาตัดต่อในคอมพิวเตอร์ ขยายเป็นจุดๆในเป็นทั้งองค์ มาให้ดู ซึ่งคุณภาพของกล้องก็ไม่ได้ต่างกับกล้องชนิดอื่นๆที่เขาใช้ดูรายละเอียดเลย ซึ่งการ ใช้การขยายภาพต่างๆก็เป็นการคัดกรองเบื้องต้นใช้การเทียบเคียงกันกับ พระที่คิดว่าอายุถึงยุคนำมา ประกอบการคัดกรอง ซึ่งการคัดกรองเบื้องต้นเหล่านี้ถึงจะเข้าเกณฑ์ก็ยังไม่สามารถบอกอายุได้ จนกว่าจะนำไปเข้าสู่กระบวนการ ที่ใช้เกี่ยวกับการหาอายุพระโดยตรง เครื่องมือที่ใช้การหาโดยตรงไม่ใช่เครื่องเมฆมวลสาร ไม่ใช่การไปหยดน้ำยาไม่ใช่การเอาไปทำกรรมวิธีต่างๆเป็นการตรวจ อายุด้วยคลื่นอนุภาคของแสง โดยการ วัดความถี่ของแสงออกมาเป็นค่าตัวเลข เมื่อได้ค่าตัวเลขเหล่านั้นแล้ว จากคลิปเดิมที่ข้าพเจ้าทำอยู่ ไปตามดูได้ เมื่อได้ค่าตัวเลขเหล่านั้นแล้วเราก็ไปเข้าสมการอีกครั้งหนึ่ง สมการนี้ก็คือสูตรในการคำนวณหาอายุพระ ความจริงแล้วไม่ใช่พระอย่างเดียวที่ตรวจได้ วัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระดาษไม้ผ้าภาพเขียน กระเบื้องเครื่องเคลือบต่างๆเหล่านี้ล้วนสามารถนำมาหาอายุได้ กระบวนการหาอายุก็คือจะเริ่มต้น เมื่อเกิดการทำปฏิกิริยากับอากาศ ในขณะที่หลายๆคนก็ยังสงสัยกันอยู่ว่า คำว่าคาร์บอนเนี่ยมันเป็นวัตถุจับต้องได้หรือไม่ แต่ในที่นี้นะครับคาร์บอน 14 เป็นรหัสที่สืบเนื่องมาจากคาร์บอน 12 ซึ่งมาจากคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ เข้าสู่กระบวนการ อย่างถ้าในตัวคนหรือตัวสัตว์หรือพืชต่างๆก็เข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์แสงหรือการหายใจเข้ามาสันดาปในร่างกาย เกิดกระบวนการของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตกค้างไว้ในร่างกาย เมื่อสิ่งมีชีวิตได้ตาย หรือวัตถุต่างๆหยุดการทำปฏิกิริยากับอากาศ ก็จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของก๊าซก่อนพอหยุดการทำงานก็จะเข้าอยู่สู่กระบวนการของรังสี ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ ค่ารังสีก็จะค่อยๆลดลง ทำให้ตรวจหาอายุได้ และจากพระ ตัวอย่างพระที่นำมาให้ดู นะแล้วผิวพระก็เป็นส่วนที่ น่าจะเป็นค่าสถิติที่ทำให้ท่านเอามาเทียบเคียงพระได้ ซึ่งการ เรื่องเหล่านี้ต้องการรายละเอียดมากกว่านี้ก็สามารถนัดพบมา คุยกับข้าพเจ้าหรือโทรมาหา หรือยังไงก็ได้ที่จะเจอกันได้ นะสนใจติดต่อมาที่เบอร์โทร 0943495557 taweesit วงศ์ฤทธิ์เดชากิจแอดมินชมรมหาอายุ ชมรมพระแท้แท้เท